ข่าวด่วนครับทุกคนส่งกำลังใจไปให้แม่ครูนภาพรครูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับได้มีโอกาสย้อนไปดูหลายๆคลิปครับของอ่าคุณเอื้องนะครับลูกสาวของคุณครูนภาพรต้องบอกได้ว่าคุณครูเนี่ยหน้าตาสดใสแล้วก็โอ้โหยิ้มแย้มนะครับไม่เหมือนคนป่วยเลยนะครับทุกคนก็ถือได้ว่ามีกำลังใจที่ดีแล้วก็ตอนนี้นะครับเห็นคุณครูเอื้องเนี่ยมีการบอกว่าคุณครูนภาพรนะครับเหมือนกับว่ามีการเข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับทุกคนเป็นกำลังใจเนาะเวลาดูคลิปวิดีโอของน้องก็ทำให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคน อุ้มอิ่มข่าวกระแสขออนุญาตย้อนไปดูคลิปเนาะที่คุณครูเอื้องเนี่ยได้มีการพูดถึงนะครับตอนที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนเรียกได้ว่าคุณครูนภาพรเนี่ยโอ้โหภูมิใจกับลูกศิษย์คนนี้มากๆแล้วก็ดีใจนะครับที่ เคยได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้เป็นคุณครูสอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ่าอย่างน้อยๆนะครับคุณครูเนี่ยก็เคยนะครับเคยสอนน้องแล้วก็เคยพาน้องไปประกวดร้องเพลงครับทุกคนจนน้องครับทุกคนได้โอ้โหตอนนี้คือกลายเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆนะครับแล้วคุณครูนภาพรเนี่ยถือได้ว่าเป็นคุณครูคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่นะครับนำพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาสู่จุดจุดนี้ครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าคุณครูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตน้องเนี่ยเป็นศิลปินครับทุกคนเนาะเป็นคนที่ผลักดันน้องในวัยเด็กนั่นเองครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่ากวาดรางวัลแล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับคุณครูนภาพรเป็นอย่างมากครับทุกคนตอนสมัยวัยเด็กนั่นเองครับและเราจะได้เห็นนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เคยอัดคลิปวิดีโอนะครับส่งกำลังใจไปให้คุณครูนั้นนภาพรนั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่น่ารักมากๆตอนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยทราบข่าวว่าคุณครูเนี่ยได้ไปให้คีโมนะครับซึ่งคุณครูรักษาโรคมะเร็งนั่นเองครับทุกคน และวันนี้ต้องบอกได้ว่าพี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้เข้าไปย้อนดูอยู่ดีเด้งขึ้นมาครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอช่องของคุณครูนภาพรใครที่ ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยสามารถเข้าไปติดตามลูกสาวของคุณครูนภาพรได้คุณเอื้องนั่นเองครับทุกคนก็จะได้ถ่ายอัปเดตอาการของคุณครูนภาพรครูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอยู่เรื่อยๆและคลิปวิดีโอล่าสุดต้องบอกว่าคุณครูแข็งแรงมากๆแล้วก็หน้าตาสดใสมากๆนะครับต้องบอกได้ว่าตอนนี้เนาะครูเอื้องก็บอกว่าคุณครูนภาพรเนี่ยก็หันมาสวดมนต์นะครับหันมาสวดมนต์แล้วก็ ทำจิตใจนะครับให้เข้าสู่ของธรรมะนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็มีการสวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเป็นอ่าเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตต่อต้องบอกว่านะทุกคนอย่างคอมเมนต์ที่เมื่อวานนี้พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นำเสนอไปก็คือมีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์นะครับบอกว่าตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่แล้วก็นอนรักษาตัวแล้วก็ตอนนี้คือมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจ ในการสู้ชีวิตเช่นเดียวกันครับต้องบอกได้ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเหมือนกับว่าเลยเลยเลยเดือนที่คุณหมอบอกว่าจะอยู่ได้แค่เท่านี้นะแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเลยมาเรื่อยๆแต่ว่าอาการเนี่ยยังไม่ได้หายแต่ว่าถ้าหายดีแล้วเนี่ยจะไปดูน้องอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีแน่นอนนะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากๆแล้วพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีการนำเสนอไปเมื่อวานคนก็เข้ามาคอมเมนต์ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะทุกคนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวต้องบอกว่าก็มีหลายเคสนะครับทุกคนที่มีน้องเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนาะเราได้เห็นคุณครูเนี่ยหน้าตาสดใสสดชื่นมากๆครับทุกคนเนาะสำหรับคุณคุณครูนภาพรนะครับ เรามีความรู้สึกว่าคุณครูแบบเหมือนหายแล้วอะเหมือนหายจากโรคแล้วอะครับทุกคนเนาะก็ขอให้คุณครูนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้หายวันหายคืนแล้วกันเนาะซึ่ง โรคมะเร็งครับทุกคนบางคนก็คือหายได้นะครับบางคนก็คือหายขาดก็มีมาแล้วนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งไปให้คุณครูนภาพรด้วยกันแล้วกันนะครับคุณครูนภาพรอุ่นชัยชื่อนี้คือจำแบบ คือไม่เคยลืมนะครับต้องบอกว่าคุณครูเนี่ย ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงกำลังดังเปรี้ยงๆเลยนะครับก็มีคลิปวิดีโอที่คุณครูนะครับพาน้องไปออกรายการดังในอดีตเนาะแล้วก็ต้องบอกได้ว่าคุณครูเอื้องเนี่ยไอ้ไม่ใช่คุณครูเอื้องคุณครูนภาพรเนี่ยเป็นคนที่นะครับสอนให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงด้วยนะครับควบคุมการร้องของน้องด้วยในวัยเด็กจนทำให้น้องกลายเป็นศิลปินในทุกวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น้องก็รำลึกถึงคุณครูอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งที่เราได้เห็นน้องออกมาพูดตอนที่อัดคลิปวิดีโอกับบอสโจนะครับซึ่งน้องเนี่ยก็บอกว่าห่วงใยคุณครูอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะไปเยี่ยมคุณครูซึ่งตอนนี้ก็ถือได้ว่าน้องนะครับโอ้โหทัวร์คอนเสิร์ตนะครับเยอะมากๆแล้วก็แทบจะไม่ว่างกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็น้องเนี่ยก็คิดถึงคุณครูอยู่ตลอดนั่นเองครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้นะครับคุณครูตอนนี้คือหน้าตาสดชื่นมากนะทุกคนถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปดูช่องของคุณเอื้องนะครับนะก็ถือได้ว่าคุณครูหน้าตาสดชื่นแล้วก็สดใสมากๆแล้วก็บางคลิปนะครับเราก็จะได้เห็นทางคุณครูเนี่ยพูดถึงน้องอยู่บ่อยๆในช่วงน้องรับรางวัลหรือว่าในช่วงเหตุการณ์อะไรต่างๆก็ตามในชีวิตของอุ๋งอิ๋งนะครับคุณครูก็จะพูดถึงน้องอยู่เสมอนะครับแล้วก็ถ่ายทอดมาผ่านคลิปวิดีโอทางช่องครูเอื้องให้เราได้รับชมรับฟังกันก็ทำให้คิดถึงน้องในวัยเด็กนะครับเวลาเราเห็นหน้าคุณของคุณครูนภาพรทีไรเนี่ยเราก็จะนึกถึงตอนน้องเนี่ยวัยเด็กวัยเตาะนะครับวัยร้องเพลงเจ้าชายในชีวิตจริงเพลงของคุณต่ายอรทัยนะครับก็ถือได้ว่าเราก็จะนึกถึงในโมเมนต์นั้นนะครับก็วันนี้เนาะเราเห็นคุณครูแบบ ที่เคยสั่งสอนน้องมานะครับก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นก็ขอให้คุณครูดีขึ้นตามลำดับลำดับเลยนะครับต้องบอกด้วยว่าเราจะเห็นคุณครูตั้งแต่คุณครูเนี่ยให้คีโมใหม่ๆเนาะทุกคนแล้วก็ตัดผมนะครับแล้วก็อัปเดตอาการมาให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่าคุณครูเนี่ยเวลาเห็นน้องประสบความสำเร็จนะครับคุณครูก็จะแสดงความยินดีอยู่เสมอๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคุณครูไม่ต้องการอะไรจากลูกศิษย์เลยนะครับขอแค่ให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จเท่านั้นเองนะครับคุณครูก็มีความสุขแล้ว แล้วต้องบอกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งยารักษาโรคของคุณครูนภาพรด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยโอ้โหเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับ ซึ่งมีหลายคนมาคอมเมนต์ในช่องมิมข่าวกระแสเหมือนกันว่าเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรแพงก็หายจากการเป็นโรคซึมเศร้า ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้คือตามน้องไปทุกๆทุกๆเวทีแล้วสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ตอนนี้หายแล้วแล้วก็ตามไปตามอุ๋งอิ๋งไปทุกๆเวทีนะครับนะก็ถือว่า เอฟ ซี เหนียวแน่น แล้วก็ต้องบอกได้ว่าน้องเนี่ยมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับหลายๆคนในการทำงานบ้าง บางคนทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ หรือบางคนเนี่ยตอนนี้คือกำลังประสบปัญหา อยู่อิสราเอลนะครับ ก็มาขอกำลังใจจากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องก็มีการให้กำลังใจสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างแดน แล้วก็สำหรับ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ทำงานอยู่ต่างแดนนะครับ ต้องบอกว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้องทั่วโลกจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนาะสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสทราบมาว่าทางอิสราเอลเนี่ยกำลังแบบว่าโอ้โหมีการรบกันเกิดขึ้น ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับก็ขอให้ปลอดภัยทุกๆชีวิตด้วย บางคนบอกว่าตอนนี้กำลังหลบภัยอยู่แต่ว่าดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปด้วยนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วก็กลับมาประเทศไทยด้วยความอ่าเขาเรียกว่าอะไรมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะให้สงบก่อนแล้วค่อยว่ากันนั่นเองครับทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้พี่ๆในต่างแดนด้วยก็แล้วกัน แล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้คุณครูณภาพรด้วย แล้วก็คุณครูเอื้องด้วยก็แล้วกันนะครับนะ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะส่งกำลังใจไปให้คุณครูณภาพรหายป่วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สนับสนุนอุ้มอิ่มได้ โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ ช่วงนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ